ครับก็สวัสดีเพื่อนๆและ เอฟ ซี ที่ติดตามทุกท่านนะครับ กริดไฮอินเวอร์เตอร์นะครับสองตัว ตัวนี้เป็น ขนาด หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับ อันนี้ไม่สกรีนยี่ห้อเนาะยี่ห้อดั้งเดิมก็จะเป็นยี่ห้อโซยซอสตัวนี้ ตัวนี้เป็นขนาด หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับ รับไฟแผง ห้าสิบห้าถึงเก้าสิบ โวลต์อาการก็คือลูกค้าแจ้งว่าขึ้น DC Input Low นะครับตรวจเช็คเบื้องต้นก็คือ ขั้ว DC Input มันช็อตถึงกัน แสดงว่าน่าจะมีปัญหาอยู่ทางฝั่ง converter นะครับ MOSFET น่าจะช็อต ตัวเครื่องยังเปิดติดนะครับจ่ายไฟ เอ ซี เข้าไปตัวเครื่องยังทำงาน ยังเปิดติดอยู่นะครับ ตัวเครื่องได้รับความเสียหาย เล็กน้อยนะฮะ ก็คือได้รับการกระแทกน่าจะ กระแทกจากการขนส่งนะครับ มีร่องรอยการกระแทกเนาะ ตัวขั้วงอแล้วก็ขั้วบวกเนี่ยมันไม่มี ตัวลูกบิดตัวนี้ ผมไม่แน่ใจว่ามัน ลูกค้าเขามีส่งมาหรือเปล่าแต่ว่าในกล่องดูแล้วไม่มีนะครับสำหรับไอ้ลูกลูกบิด ขั้วตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็หลวมคอกแคกคอกแคก ฝาปิด ฝาปิด ตัว ขั้ว DC input จะมีฝาปิดฝาปิดที่เป็นพลาสติกใสๆก็ไม่มีเนาะ ตัวเครื่องสภาพภายนอกมัน มันเหมือนโดนพวกโคลนพวกอะไรผมก็ไม่แน่ใจ อ่า ก็ติด มาเยอะพอสมควรนะอันนี้ผมเช็ดออกไปบางส่วนแล้วนะครับ อ่าตัวนี้มีปัญหาอยู่ทางฝั่ง converter เดี๋ยว เดี๋ยวซ่อมตัวเล็กก่อนดีกว่านะครับอีกตัวหนึ่งเป็น microgrid อ่า microgrid ขนาด เจ็ดร้อย วัตต์หรือเปล่าตัวนี้น่าจะเจ็ดร้อย วัตต์นะครับ อาการลูกค้าเขาบอกว่า อ่า ปกติจะมีพัดลมระบายความร้อนแล้วใช้งานแล้วลืมเปิดพัดลม นะครับเครื่อง ไหม้ฟันขึ้น อ่าลูกค้าเขามีบอร์ดอะไหล่มาให้หนึ่งตัวเพื่อให้เอาอะไหล่จากบอร์ดตัวเนี้ย อันไหนที่ใช้ได้ก็เอามาใส่ตัวนี้นะครับ อันนี้คือบอร์ดอะไหล่เนาะ อ่าเดี๋ยวซ่อมตัวนี้ก่อน อ่าตัวเล็กน่าจะง่ายกว่าตัวใหญ่เดี๋ยวเอาตัวนี้ microgrid ก่อนนะครับ ตัวไมโครกริดนะครับถอดบอร์ดมาตรวจเช็คพบว่ามี MOSFET ทางฝั่ง converter ช็อตนะครับ แล้วก็ตัวขั้ว เอ็ม ซี โฟร์ ที่เป็นขั้ว DC Input เนี่ย ของตัวเครื่องมันละลายเนาะมันละลายจนหักตรงปลายมันหักไปแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมเอาขั้ว เอ็ม ซี โฟร์ จาก ตัวบอร์ดอะไหล่ของลูกค้าเนี่ยนะครับของตัวเนี้ยมาใส่ให้ถอดออกมาใส่ให้เนาะ นะครับแล้วก็ตัว MOSFET ทางฝั่ง DC ไม่แน่ใจว่าของเครื่องนี้ ยังใช้ได้ไหมนะครับถ้าใช้ได้ก็จะเอาจากเครื่องอะไหล่เนี่ยใส่ให้ลูกค้านะฮะ อ่ะเดี๋ยวลองตรวจเช็คอะไหล่จากตัวนี้ดูนะครับ อ่ะครับก็ตอนนี้เปลี่ยน MOSFET ตัวที่ช็อตเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เปลี่ยนขั้ว DC Input เรียบร้อยแล้วนะครับ จ่ายไฟ DC เข้าเครื่องตอนนี้เครื่องไม่ช็อตแล้วนะครับเครื่องติดแล้ว ก็เดี๋ยวประกอบก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวค่อย test ทีเดียวนะครับ อ่ะครับก็ประกอบตัวบอร์ดเสร็จแล้วนะครับ ทีนี้มาลองทดสอบดูว่าตัวเครื่องจะทำงานได้หรือเปล่า เดี๋ยวผมทดสอบเบื้องต้นดูก่อนที่ แรงดัน สี่สิบสอง โวลต์กระแส สาม แอมป์นะครับ จ่ายไฟ DC เข้ามา เครื่องขึ้นสถานะรันแล้วนะครับเดี๋ยวดูกำลังวัตต์ ต้องได้อยู่ที่ราวๆหนึ่งร้อยวัตต์นะครับ ได้อยู่ที่หนึ่งร้อยสองวัตต์นะฮะ หนึ่งร้อยเจ็ดวัตต์สูงสุดนะครับ ก็อยู่ในช่วงราวๆหนึ่งร้อยวัตต์แสดงว่าตัวเครื่องทำงานได้ปกติ เดี๋ยวผมจะเพิ่มกระแสขึ้นไป เอาสัก อ่า สิบสี่แอมป์แล้วกัน สิบสี่แอมป์มันจะได้อยู่ราวๆสัก อ่าสี่ร้อยวัตต์สี่ร้อยกว่าวัตต์นะครับ สี่ร้อย เจ็ดสิบวัตต์นะครับ ที่กระแสสิบสี่แอมป์อ่าแสดงว่าตัวเครื่องทำงานได้ปกติ นะครับ วี เอ็ม พี อยู่ที่ราวๆสี่ร้อยวัตต์สี่ร้อยสิบหก สี่ร้อยสิบเจ็ดวัตต์ นะครับ โอเคก็ เสร็จเรียบร้อยนะฮะสำหรับไมโครกริดตัวนี้อาการ เครื่องไม่ติดนะครับ MOSFET ทางฝั่ง converter ช็อตนะฮะ ก็เปลี่ยน MOSFET นะครับ ตัวเครื่องกลับมาทำงานได้ปกติ มีเปลี่ยนขั้ว DC input ด้วยนะครับ เอาจากบอร์ดอะไหล่มาใส่เนาะ อ่ะโอเค เดี๋ยว มา หาลุยตัว หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ต่อนะครับ นะครับ มาดูตัว หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับ ภายในก็มีฝุ่นพอสมควรเลยนะฮะ ฝั่งนี้นะครับจะเป็นฝั่ง converter นะฮะ มี MOSFET ทั้งหมด แปด ตัว นะครับ เอาที่ตรวจเช็คเบื้องต้นเนี่ยนะครับ มี MOSFET ช็อตอยู่ สอง ตัวนะครับ เบื้องต้นนะ คือตรวจเช็คบนบอร์ดเนี่ย แต่ว่าเดี๋ยว ต้องถอดตัวบอร์ดออกมาตรวจเช็คอย่างละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะฮะขั้วลบมีอาการ ยุบลงไปจนขั้วมันงอเนาะ เดี๋ยวต้องถอดแผ่นนี้ออกมาเพื่อเอาไปทุบให้มันกลับเข้ารูปเดิมนะครับ แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเอาตัวเครื่อง ไปเป่าฝุ่นก่อน นะครับ ก็ถอดตัวบอร์ดออกมาตรวจเช็ค พบร่องรอยการช็อตอยู่ด้านใต้บอร์ดนะครับ บริเวณนี้ ก็ไม่แน่ใจว่าเกิดจากอะไร อาจจะเป็นจากพวกตัวแมลงนะครับ ทำการตรวจเช็ค ในเบื้องต้นเนี่ยนะฮะ มี MOSFET ตัวนี้ช็อตด้วยนะครับ กับ MOSFET ตัวนี้ นะครับ เดี๋ยวผมจัดการถอด MOSFET ตัวที่ช็อตออกแล้วก็ เปลี่ยน MOSFET ตัวใหม่ อ่ะครับ ตอนนี้ก็จัดการเปลี่ยน MOSFET ตัวใหม่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ประกอบตัวบอร์ดกลับเข้าที่ อ่า MOSFET ตัวที่ช็อตนะครับ ก็จะมีตัวนี้ กับตัว นี้นะครับ แต่ว่าในการเปลี่ยนเนี่ยผมได้สลับตำแหน่งเอา MOSFET ของตัวเนี้ยมาใส่ที่ตำแหน่งนี้ นะครับ เพราะว่า MOSFET ตัวที่เปลี่ยนเข้าไปเนี่ย มันเป็นเบอร์ที่ ต่างจากของเดิมนะครับ ก็เลยต้องย้ายตำแหน่ง เอาเบอร์ใหม่มาใส่ในตำแหน่งนี้เพื่อให้มันทำงานคู่กันนะครับ ย้ายของเก่ามาไว้ตำแหน่งนี้เพื่อให้มันทำงานคู่กับของเดิม นะฮะ ก็ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยว จะทำการทดสอบ แต่ว่าเดี๋ยวต้องใส่ตัว ฝา ฝาปิดตัวนี้ลงไปด้วยเพื่อ เสียบจอแสดงผลเนาะ แล้วก็เดี๋ยวทดสอบทีเดียวนะครับ ตัว แผ่น ฝาปิดด้านนี้ผมก็ถอดไปทุบ กลับเข้ารูปเดิมเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวใส่ฝาปิดใส่หน้าจอแล้วเดี๋ยวมาทดสอบการทำงานของตัวเครื่องดู อ่ะครับก็ประกอบใส่หน้าจอปิดฝาเสร็จเรียบร้อย อ่ะเดี๋ยวมา ทดสอบกันนะครับว่าตัวเครื่องทำงานได้ปกติหรือเปล่า อ่าตัวนี้ตามสเปครับแผงโซลาร์เซลล์ได้ที่ ห้าสิบห้าถึงเก้าสิบ โวลต์แต่ตัวเนี้ยนะครับ อ่ามันจะมีจุดอ่อนอยู่หน่อยนึงนะ ก็คือผมเคยเจอว่า ใช้ไฟแผงโซลาร์เซลล์เกิน แปดสิบห้า โวลต์ขึ้นไปแล้ว MOSFET MOSFET converter ช็อตนะครับเจอหลายตัวนะเจอหลายตัวแล้วที่ลูกค้าซื้อมาใช้งาน ถ้าเกิน แปดสิบห้า โวลต์ขึ้นไปเนี่ยมีโอกาสที่ MOSFET converter จะช็อตนะครับเพราะฉะนั้น เพื่อนๆถ้าใช้งานกับแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยอนุกรมแผงอนุกรมได้สองแผงเนาะลองดูแรงดัน วี โอ ซี ของแผงด้วยว่ามันเกิน แปดสิบห้า หรือเปล่า นะครับถ้าเกิน แปดสิบห้า โวลต์ขึ้นไปเสี่ยงที่ MOSFET converter จะช็อตนะถึงแม้ว่าสเปคเขาจะบอกว่ารับได้ เก้าสิบ โวลต์มันเป็นจุดอ่อนที่ผมเจอหลายตัวแล้วนะครับ ทีนี้เดี๋ยวมาทดสอบกัน power supply ผมเนี่ยมันปรับแรงดัน สูงสุดได้อยู่ที่ หกสิบเอ็ด โวลต์นะฮะเดี๋ยวผมจะปรับแรงดันที่ หกสิบเอ็ด โวลต์เดี๋ยวลองที่กระแส สาม แอมป์ก่อนนะครับ ปรับแรงดันขึ้นไปที่ หกสิบเอ็ด โวลต์ อ่ะจริงๆมันไม่ถึง หกสิบเอ็ด เอาแค่ หกสิบ นะฮะ ถึงปรับ หกสิบเอ็ด มันก็ได้ไม่เต็ม อ่ะที่ หกสิบ โวลต์นะครับ อ่า ตัวเครื่องนับเวลาถอยหลัง อ่า เริ่มรันแล้วนะครับ กำลังวัตต์ที่หน้าจอ อ่าโชว์อยู่ราวๆ อ่ามันมีการสวิงเนาะสวิงขึ้นสวิงลงอยู่ราวๆ หนึ่งร้อยยี่สิบ อ่าหนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์นะฮะ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด หนึ่งร้อยยี่ ก็คือมันมันสวิงอะนะไม่นิ่งนะครับอยู่ราวๆหนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์อ่ะทีนี้มาดูหน้าจอ นะครับ แสดงผล ของมิเตอร์ก็อยู่ราวๆหนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์เช่นกันนะครับก็แสดงว่าโอเค การแสดงผล ก็ตรง นะครับตัวเครื่องรันแล้ว อ่ะ ทีนี้ เดี๋ยวผมจะเพิ่มกระแสขึ้นไป ไปอีกนะครับ อ่าเพิ่มขึ้นไปสุดที่ power supply จ่ายได้เลยนะฮะที่ สิบแปด แอมป์ ลองดู กำลังวัตต์ของตัวเครื่องนะครับ สิบแปด แอมป์ได้อยู่ที่ราวๆเจ็ดร้อย เจ็ดสิบ วัตต์ราวๆนี้เนาะหน้าจอโชว์อยู่ที่อ่ะเท่าๆกัน นะฮะราวๆเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ มีสวิง ขึ้นไปที่เจ็ดร้อยเก้าสิบบ้างเป็นบางจังหวะ อ่ะก็แสดงว่าตัวเครื่องทำงานได้ปกติแล้วนะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ สำหรับ กริดไฮ อินเวอร์เตอร์ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ไมโครกริดนะก็เสร็จเรียบร้อยนะฮะ มาสรุป ผลการซ่อมนะครับ ไมโครกริดไฮอินเวอร์เตอร์ขนาด เจ็ดร้อย วัตต์นะฮะน่าจะเจ็ดร้อยนะ เจ็ดร้อย วัตต์นะครับอาการ ก็คือเครื่อง เปิดไม่ติดนะครับสาเหตุมาจาก MOSFET ทางฝั่ง converter ช็อตนะฮะ ก็เปลี่ยน MOSFET ตัวเครื่องก็กลับมาใช้งานได้ปกตินะครับตัวเครื่องก็มีขั้ว DC Input ละลายด้วยก็จัดการเปลี่ยนเอาจากตัว บอร์ดอะไหล่ที่ลูกค้าเขาติดมาให้ด้วยตัวนี้นะครับ ส่วนตัว หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ตัวนี้นะครับอาการก็คือเครื่องไม่รัน นะฮะขึ้น สถานะ DC Input Low สาเหตุเกิดมาจาก MOSFET ทางฝั่ง Converter Short นะครับ ส่วน สาเหตุไม่แน่ใจมันมีร่องรอยการช็อตอยู่ใต้บอร์ดเนาะไม่แน่ใจว่าเกิดจากอะไร นะครับ ก็จากการเปลี่ยน MOSFET ทางฝั่ง Converter นะครับ ตัวเครื่องก็กลับมาทำงานได้ปกติ ก็โอเคครับ ทั้งสองตัวกลับมาใช้งานได้ปกติแล้วสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องจบไว้เพียงเท่านี้เนื้อหาในคลิปหากผิดพลาดประการใดขออภัยไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ